นี่มีรอบโชว์ของฟรี มีรอบโชว์ด้วย ตอนนี้เวลา10เวลาเที่ยงใช่ไหม เที่ยงก็จะมี
เที่ยงครึ่ง
เที่ยงครึ่งก็จะมีในรอบโชว์ช้าง
ช้าง
มีช้าง บ่ายโมงมีจระเข้ บ่าย 2:30มีช้างอีกรอบหนึ่งสิงโตมีบ่าย 3:30บ่ายโมงครึ่ง ก็จะได้ดูช้างกับสิงโตเนี่ยแหละ
อ๋อ
อาจจะต้องดูแผนที่ก่อน
ยังหา UR here ไม่เจอ
เนี่ยเราอยู่นี่ ทางเข้านี้ใช่ไหมนี่คือซื้อบัตรเข้ามาเจอซุ้มเนี่ยซุ้มน้ำเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยซุ้มน้ำ ซุ้มน้ำนี่ใช่ไหมโอเค นี่จะไปดูอะไรก่อน ดูอะไรก่อนดูช้างช้างอยู่ไกลสุดเลยนู่น
ลีเมอร์
17เนี่ย
อืม
ไป17
ไปอยู่ทางนี้เนี่ยต้องผ่าน
ต้องผ่านยีราฟแล้วก็
ที่ยีราฟก่อน ผ่านยีราฟ
ยีราฟแล้วก็ม้าลายแล้วก็เจอหิมะโอเคตามนี้ไป มากลับ อ๋อนี่ไงยีราฟเจอยีราฟแล้ว ยีราฟเข้าทางไหนอะ ยีราฟได้ต้องเข้าทางนี้ นี่ไงมีช้างจระเข้สัตว์กี
ในนี้มีหงส์
โอ้ตัวยาวมากยีราฟ รู้ซะด้วยว่ามันมีของกินให้ ถ้ามันได้เห็นของกินมันจะตามมาเนี่ย
น่ารักอ่ะ
เดี๋ยวถือก่อนเดี๋ยวจะสะพายก่อน มาโอ้โหลิ้นยาวจัง <laughs> ลิ้นยาวมากเลย มาเลยมากันใหญ่เลย โอ้ มากันใหญ่มากันใหญ่ วาย
ตัวเล็กไง
วาย ตัวเล็กโอ้ยแบ่งตัวเล็กมั่งกินมั่ง ตัวเล็กอ่ะตัวเล็ก ตัว
บีไม่ทันแล้ว
หิวอ่ะลูกหิวอ่ะ หิวหิว หิวเดี๋ยวจะแบ่งลูกมั่งตัวเล็กมั่ง โอ้
ตัวเล็ก
เดี๋ยว
หมดแล้ว
อ่า โอ้โหจับได้
จับได้ไหม
หมดแล้ว เอาเหลืออันนึง พอหมดของกินก็ไม่สนใจกันเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ระวังยีราฟเหวี่ยงใส่
เออบอกระวัง
พี่โมโหเหรอ
ขี้โมโหขี้โมโหเลย ตอนเบียร์ ไป อ๋อ อ๋อเหรอ อ๋อเจอมาลายก่อน ปลาช่อนอเมซอน โอ้ตัวใหญ่จัง
มาดูเนี่ยมาดู
โอ้โห
ดูก่อน
โอ้โห
หนูไม่กล้าหรอกมันสูง
ว้าว
ตัวใหญ่ว่ะ
ตัวใหญ่นี้มี 60-80 โลได้เนี่ยหรือเกินวะ
เกินสิ
เกินนะ ถึง100มั้งเนี่ย น่าจะถึงเนาะ
นี่เขาทำ
ให้อาหาร
เขาไม่ใช่คือเขาตีน้ำดังปังปังเหรอ เนี่ย
ปลาช่อนอเมซอนโอ้โหหลุดไปในเจ้าพระยาสักตัวหนึ่งเนี่ยยากเลยตัวเนี้ย
ให้แม่โยนให้เขาดีไหม มาแพะ
มาแค่อะ ดูมันดีดมากเลยนะ
อ่า
คึกคักมากเลยดู
อืม
ดีดมากเลยเด้อ
โอ้ยสนุกสนุกอ่ะ
โอ้โหดีดใส่กัน มันจะมาลองกินของ
โอ้เลียปูนละน่าสงสาร
เออหิวไง แต่ดูถ้าไม่ได้อดอยากหรอก
ไม่อดอยากเราตะกะ
ดูท้องดูเทิงดิ
<laughs> ไม่ได้อดอยากหรอกลักษณะตะกละ
อู้เอ้ยเล่นกันเล่นกันเล่นกัน โชว์อ่ะ <laughs> ทำอะไรกันเนี่ย อ๋
ก็เผื่อจะให้ข้าวไง
อ
นะ
แสดงแรกของกินเหรอแต่ไม่มีของกินให้
อุตส่าห์แสดงขนาดนี้แล้ว <laughs> เขาขายกันทางนู้น
โอ้แสดงแต่ว่าไม่มีของกินให้
ไม่ได้ตัดผม
ไม่ผมยาวจังเราอะฮะ โอ้
นุ่มไหม
ไม่นุ่มหรอกสากเลยอะดูผมเลย
สากเหรอ
สระผมบ้างเราอะ
วะ
ผมยาวใช่เนี่ย
อันนี้ผมม้านะ
โหนี่ผมม้าของแท้เลยเนี่ยอุ้ย มันขู่ปะเนี่ย สัตว์หมาเต๋ออะไรดูเนี่ย
อ่า
เฮ้ย สีสวยนะ จับได้ไหมเราจับได้ไหม จับได้ไหมฮะอ๋อจับได้จับได้โอ้ ไม่ให้จับไม่ให้จับ นะ
สวยอ่ะ
เออ
อยากเข้าไปไหม
ไม่
มันยัวเยียมากเลย
ดูมันแย่งหมวกเข้าไป ดูมันแย่งโทรศัพท์แย่งอะไร
อืม แวนอีก
เออ ยังไงแพะอ่ะ แม่ แม่
เนี่ยตัวเหม็นเลย
เออเนี่ยตัวเหม็นเลยเนี่ย
น่าจะนุ่มนะนุ่มไหมนุ่ม ลองหาแม่
โอ้ลองกันใหญ่เลยนั่นแกะ
โอ้
อันนี้แกะนั่นแพะแพะอยู่โน่น
มันแพ้
เออ แม่
แม่แม่อยู่นะ
มันก็มาขอของกินน่ะแต่ไม่มีให้ โอ้โห
น้องแรงเยอะนะ
อ๋อต้อง ให้เป็นนมเหรอให้เป็นนมเลยนะ
อืม
ไม่ได้
เอาป่ะ
ไม่ได้ให้เป็นหญ้าเนาะ
ดีกินดิ
เออ กินจุ๊บจุ๊บจุ๊บเลย
แล้วดูท้องดิ
เออท้องเป่งเลยอ่ะ
อันนั้นก็ตาย
อะไรลิมเมอร์ที่จะดูอยู่ไหนนะ
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย
เอ โอ้ยไม่ยอมให้จับหัวเอ้ยไม่เอาไม่เอาจับหัวหนูจับหัว โอ้โห
โตแล้วเขามีเขา
เขาแหลมเลยอ่ะ ไม่ยอมให้จับนะ จับเขาไม่ได้นะโอ้
น่ารักอะ
นอนแล้วตอนนั้นนอนแล้ว
ตัวนี้สวยดี
สีเมอร์
<laughs> อันนั้นตลกอ่ะ มีสีขาวอยู่ตรงพุงพอดีเลย
<laughs>
ดูตัวเย็น ต้องหากินเองนะคะโตแล้วต้องหา
มีกระต่ายอ่ะ เนี่ยลิมเมอร์
มันลุกไว้กระต่ายป่าเลยว่ะ ไม่ใช่เว้ย มัน
พาทาโกเนีย
คือวัตเฮกวะ
นี่ไง มาร่า อาโกเนีย
เป็นตระกูลฟันแท้เหมือนกันไง
อยู่ทะเลทรายเหรอ
เนี่ยในพื้นที่กึ่งทะเลทราย
เนี่ยก็เลยวางทรายให้
ช่วงนี้คือ
สุพรรณ
ฟาร์มจระเข้
อาปากนอนอาปากอยู่โอ้ยตัวใหญ่อยู่ในน้ำ
แล้วปลาก็มีเยอะแยะนะ แต่ก็เขาก็ไม่กินไงเห็นไหมมันเดินได้
มัน
มันเดินมา
อู่ฝั่งนี้ยัวเยี้ยเลย
แล้วอ้วนทุกตัวด้วยนะบี
ขยับแล้วขยับแล้วว้าวว้าว เอ้ย
แม่อย่าเข้ามาใกล้มันบอกอย่าเข้ามาใกล้แซ่มันบอก
เอ้ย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  เอ้ยเอ้ย
ไอ้นั่นขี้เหวี่ยงเว้ย
เฮ้ยเขาให้อาหารแล้วนู่นน่ะ มีขายอาหารให้ด้วยนะ
เออ ถั่ว เอาสิ
วางเหวี่ยงให้เหวี่ยงเบ็ดนะ
ไม่ได้เหวี่ยงอ่ะเขาต้อง
ห้อยลงไป
นั่นมาแล้วมากันลืมเลย บีถ่ายดิ
ถ่ายอยู่เลย โอ้โห กินคนเดียวเลยตัวนั้นน่ะ
เออ มันจะไม่อ้วนได้ยังไงวะ ได้ไปแล้วอะพี่คนนั้นน่ะ ไม่ไหวลงไปอีก
โอ้โหได้ไปแล้วตัวเล็กตัวเล็กเออโอ้
อ๋อเขาอยากให้ตัวเล็กได้เขาอยากให้ตัวเล็กได้เว้ยโดนเล็กจะโดน
โหไปแล้ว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 
ดำน้ำกินเลย
รีบไปเลย
เอาไก่ไปกินในน้ำ
นู่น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 ไปไกลเลยเนี่ย โอ้กินแล้วกินแล้ว
นี่อยากเข้ามา นั่ง
เคี้ยวสองสามที
นี่ไงเคี้ยวสองสามทีแล้วก็กลืนแล้วเนี่ยกลืนแล้วก็นิ่งแล้ว
โอ้โหนี่สีมัน
สีมันเยี่ยมมากอ่ะ
ลายมันแบบ นี่น้ำจืดเองสีอย่างนี้เอง
เออลอยมากูก็ไม่รู้หรอก
อย่างกับตอไม้เลย
เออนอนนิ่งๆอย่างนี้ก็ไม่รู้อีกนะเดินผ่าน
อย่างหินเลยอย่างกับหิน
เชี่ยโดนงับเลย ตัวนั้นใหญ่มากเลย
อันนั้นดำจนเขียวแล้วนะ ตะไคร่ขึ้นนะ
ตะไคร่ขึ้นไม่มีใครไปขัด
เออ นี่มันนอนอ้าปากอยู่ใช่ไหม
เขาก็นอนระบายเออ
ระบายความร้อน
สบายดีอยู่
ไป
โหตัวใหญ่ๆเลยว่ะ
เออ
จ๊เอ๋
และเอ๋ อันนี้เสือโคร่งขาวแล้วไงไปเล่นน้ำแล้วไง
ทำไมพุงเปียกอ่ะ อ๋อ
เสือโคร่งขาว อันนี้ ถ้าเทียบกับไอ้สวนสัตว์ของอะไรนะ โคราชนะอันนั้นกว้างกว่าเนาะถึงว่า
อืม
พื้นที่ให้เสือโคร่งอะไรเนี่ยกว้างเลย นี่เสือดำ
อืมแต่เขาสวยนะ
เสือ เออ เสือดำเขาอยู่กับเสือดาว
อืมแล้วนั่งขี้ด้วย ขี้กองใหญ่เหมือนไอ้ม่อนเลย เขาเป็นพวกเดียวกันเขามียีนไม่นั่นกันใช่ไหม
อ๋อนี่คนนี้
เออคือถ้าเขาออกแดดอ่ะบีจะเห็นลายเขาลายแบบเดียวกันนี้เลย
อ๋อ หูเสือโคร่งแน่เลย
กลัวมึงใช่ไหม ในนี้หันไปฟังด้วยนะ
เออ โห
เนี่ยบีเห็นลายไหมที่พุงอ่ะ
อ่าเห็นแล้ว
นั่นแหละ
ลายอ่อน
แอบอยู่เนี่ย
ๆพยายามแอบฟังเขา เฮ้ยก็เริ่มโชว์แล้วเนี่ยช้างก็ อันนี้นี่ไงไฮยีน่า
มาอีกแล้วไฮยีน่านี่เอง
ไฮยีน่าดูดูดู
ไอ้
เฮ้ยแต่ไฮยีน่านี่ดูสะอาดนะไม่เหมือนในทีวีที่เราดูอะ นี่ดูสะอาดยัง ดูดูดูมีคนแอบมองแล้วมีคนแอบดูทางนู้นของสองแอบมอง
อุ้ยน่ารักอ่ะ
แอบมองอยู่จากฝั่งโน้น
อ่างด้วยอ่ะ พันห้าว่าไงจ๊ะ เชิญลงอ่างด้วย ใส่จะร้อนนะ
เออดูดูดูตัวใหญ่นะ
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ตัวอ้วนมาก
ไฮยีน่าตัวใหญ่
เมื่อกี้ตัวนี้ใช่ไหมที่ร้องเนี่ย เมื่อกี้ตัวนี้ร้องอย่างเงี้ยที่ครู
นี่ลายไลเกอร์ นี่ดูนกกระเรียนนี่
เออ เดี๋ยวดูเสือนี่ก่อน ตัวใหญ่มากเลย อ๋อสองตัวนี้ตะกี้ที่ร้องเนี่ย
ลายไลเกอร์เขาเป็นไลเกอร์ผสม lion ผสมสิงโต
โอ้ย ไม่สนใจ
อืม หน้าตาเหมือนหมาตัวใหญ่ๆเลยเนาะ
ไอ้สองตัวตะกี้ทะเลาะกันเนี่ย
ไม่เนี่ยบอกว่าหน้าตาเหมือนหมาตัวใหญ่ๆอ่ะ
อืมโอ้ไม่เหมือนหมาเลยนะเว้ยดูดิ
จ้ะ อยากจะบุป่ะเนี่ย เดี๋ยว
ดูตัวนั้นเนี่ย นอนเอาคางเคยเกย
เออง่วงแง้วไง
กรงนี่มันเล็กไปหน่อยสำหรับเสือไซส์นี้นะ
ใช่ อืมถ้าได้ไซส์ขนาดนี้นะ
เออ
อ๋อเขาก็ประมาณนี้แหละแต่เขามีแบ่งโซนในโซนนอกไง
มันเข้าข้างในได้ด้วยเหรอเข้ายังไงอ่ะ
อืม เขาก็จะข้างในเป็นคอกคอกคอกไงตรงกลางคืนก็ให้นอนกัน โหเสือเขาขนสวยมาก
จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ เป็นไงบ้าง สบายดีไหม สบายดีไหม ง่วงแล้วเหรอ ง่วงแล้วเหรอโอ้โหมากันใหญ่เลยเว้ยนกเอ้ย
อยากจะกินนี่ไง
เฮ้ยมากันใหญ่เลยเว้ย อ๋อก็จะให้อาหาร ก็จะให้อาหารนี่เองถึงว่า ทำไมมากันใหญ่เลย
ม่วนแล้ว
เออ นานไงมัวแต่
มัวแต่ขู่เขา
ไปขู่เขาอดกินเลยตัวนี้ ไอ้นี่ได้กินเฉย มัวแต่หันไปโวยวายอ่ะ ทางนี้ล่ะ
ทางนี้
แบ๊วยังเลยอ่ะ
ให้หนูไหม
ดูหน้าตา
อุ้ยตอนนี้น่าทำไมตาเหล่ๆน่ารักจัง
ทำไมหนูเป็นอย่างเงี้ย เออให้ตรงนี้บ้างนะ โอ้สูงด้วย อ๋อมีรูของเขาอยู่โอ้ได้กินแล้ว
ไม่ค่อย
เขาไม่ค่อยแย่งกันนะ
อืม
ใครได้ก็ได้กินไป
โอ้ก็ดูพุงโตซะขนาดนี้
เขาไม่ได้อดอยากไงเขาก็เลยไม่ค่อยจะแบบ
ใช่ สิงโตขาว
ไปดูช้างปะ นี่ตัวน้อยเนี่ย ตัวเด็ก อันนี้กี่เดือนเลยฮะ
อันนี้3 เดือนกว่า
3 เดือนเหรอ
นี่เป็นเนื้อตาที่ใส่แป้วอะ
น่ารักนะเวลามันกินนะเอ๊ะหยุดหยุดหยุดด้วยนะหยุดฟังด้วยนะ
น่ารัก
ปิดท้ายด้วยช้างงายาวมาก บ้า
โอ้ เหลือแต่แกนสับปะรดอะเหลือแต่อะไรอะ
เออ
กินได้ด้วยเหรอ
กินได้ โหงายาวจัง หิวอ่ะลูก อุ้ย มาแล้ว
ไม่มีอะไรให้เหรอ
มีอะไรให้เลยอ่ะ
ไม่มีอะไรให้เหรอมันถาม
มีอะไรให้เลยลูก นี่ไอ้กล้วยกินแล้ว
เขาใช้แทนมือเลยนะ
ก็มือของเขาแหละเนี่ยงวง
ก็เขามีมือเป็นมีเท้าเป็นมือแล้วอ่ะ หมดแล้ว งายาวมาก
งาแบบยาวจนแบบ
งายาวมาก
ต้องปัดซ้ายขวาแล้วไม่งั้นถึงพื้นแล้วเนี่ยไม่ได้กินน้ำลำบากแล้ว
มีทรายอยู่น้อยนึง เอามือไปให้เขาดิ
เดี๋ยวมันตวัดเอาไป
ดูเด็กไหม
ก็มีเด็กช้างด้วย
ใช่เด็กยังเล่นอยู่เลยเนี่ย
ไม่มีอะไรให้แล้วหนู ไปดูช้างตัวเล็กเลย ตัวเล็ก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 ไม่มีอะไรให้ตัวเล็กไม่มีอะไรให้เลย
เด็กมันก็ดูเด็กๆจริงๆนะ
เออ อ๋อมันถูกล่ามไว้
ยังไม่5 ขวบเลยนะเนี่ย ถ้าไซส์เนี้ย ใช่ไหมประมาณนั้นแหละ
ไม่ถึงหรอกไม่ถึง5หรอก มันก็มีของกินให้ตลอดแหละก็คือถ้าเกิดแบบ มันกินได้มันแต่ว่ามันก็อยากกินอะไรพิเศษไง
เออ
อารมณ์เหมือนหมาไม่อยากกินอาหารเม็ด
เอามาให้หนู
มาแบ่งเหรอ <laughs> เดี๋ยว แบ่งเหรอ
เอาไหม
แบ่งเหรอไม่ให้เหรอ
มันเล่นเนี่ย
ไหน
แข็งๆนะ
เออ ไหนขอดิขอกินด้วย ขอกินด้วยดิ ขอกินด้วย โอ้ยให้เหรอ <laughs> น่าซื้ออะไรให้อยู่เนี่ยตัวเล็ก
เอาเลยเอาว่า
50 เอาไหม
เอาเดี๋ยว
50 บาท รอก่อนนะเดี๋ยวซื้อขนมให้ หนูเวียงแล้วหนูหิว หนูเวียงแล้วหนูอยากกิน เวียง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  อยากกินอะไรที่พิเศษพิเศษนะ